ต่างประเทศก่อนกันค่ะปังกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้ไปหลาย ๆ ทวีป โดยเฉพาะเอ่อทวีปที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปก็คือฝั่งละตินเม็กซิโกบราซิล เพราะมันไกลมากๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่ไปมาก็จะมีสเปน ฝรั่งเศส แล้วก็ลอนดอน เป็นเป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยเรามีแฟนคลับต่างชาติที่เป็นต่างชาติในทวีปเนี้ยเอเชียเอ้ยในยุโรปเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะพอไปถึงก็แบบมันเป็น feel อบอุ่นมากเลยหนูหนูไม่รู้ว่ามันคือ nature ด้อมอิงล็อตหรือเปล่าที่ทุกประเทศที่ไปเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความอบอุ่น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่ศิลปินกับแฟนคลับอะค่ะแต่มันจะเหมือนแบบเออเหมือนเป็นครอบครัวกันเหมือนมาแชร์กันบอกเล่ากันอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะผูกพันกับแฟนคลับด้อมอิงล็อตทุกทุกที่ที่ไปค่ะ
ที่ไหนไปซ้ำแบบเป็นครั้งที่สองมีบ้างไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นอเมริกาช่วงปีแรกกับสองปีแรกค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปแล้ว ก็จะย้ายไปที่อื่นไม่ว่าจะเป็นไต้หวันเม็กซิโก
อืม
บราซิลเอ่อฟิลิปปินส์ฝรั่งเศส สเปน อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่อยๆในอนาคต
ที่ไปซ้ำๆนี่มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
มีเพิ่มขึ้นบ้าง แล้วก็มีที่อยู่กับเราแบบตั้งแต่ปีแรกด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
react เวลาที่แฟนๆจากฝั่งนู้นที่เขาเจอเราเรายากๆอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างเขาต่างจากที่นี่ไหมคะ
เออ
เขาร้องไห้อะ <laughs> เออเขาคงดีเขาคงดีใจที่ได้เห็นพวกเรา เพราะว่าบางบางคนเขาแบบถ้าพูดตรงๆก็ไม่ไม่สามารถบินมาไทยได้อะไรเงี้ยเขาก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่อิงล็อตจะได้ไปที่บ้านเขาสักที พอเราได้ไปเราก็รู้สึกว่าแบบเออฉันฉันมาแล้วนะ เราได้เจอกันแล้วนะ ต่อให้มันไกลแต่เราก็ได้เจอกัน
อิงฟ้าล่ะครับประทับใจยังไงบ้างกับแฟนๆที่นู่น
ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นการไปที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่รู้เนอะว่าเราจะมีโอกาสได้กลับไปอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยพยายามทำให้แบบบรรยากาศหรือว่าทุกอย่างมันออกมาแบบมีความอบอุ่น มีความสุข แล้วก็อะไรที่เราสามารถที่จะทำให้พวกเขาได้ แล้วก็ทำให้ณตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ดีใจเนาะ เหมือนเราเป็นคนเอเชียที่เราเราไปมีแฟนคลับฝั่งทางยุโรป มันก็ยาก เพราะว่าหลาย ๆ ที่ก็เหมือนจะเป็นคู่แรกที่เราได้แบบเฮ้ยมี meeting มี fan meet ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างฝรั่งเศสก็คือเขาก็ยังบอกเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นคู่แรกที่มี meeting ที่นี่นะ ปกติมันก็จะเป็นงานแบบสายแฟชั่นหรือนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็เหมือนจะเป็น จี แอล คู่แรกที่เราได้ไปจัด fan meet ทานข้าวกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
เตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะพอไปเจอกับแฟนๆที่นู่นที่วัฒนธรรมเขาก็ต่างจากเรามากเหมือนกัน
เอออาจจะต่างจากเรา
จริงๆไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะ ก็พร้อมแบบไปแบบเป็นตัวเองเลยร้อยเปอร์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไปถึงก็ก็ดีเพราะเหมือนเขาก็ชอบที่พวกเราเป็นเป็นเป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
หรือเป็นการแบบเผยแพร่ความเป็นเราไปเลยวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม จริงๆแบบว่ามีคู่ยูริเกิดขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะ
แต่คู่เราก็ยังเป็นคู่ที่แบบว่ากระแสมาตลอดเลย
ได้รับการตอบรับ
ก็ได้โดนฉายาว่าเป็นคู่ตายายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นถ้า จี แอล มาก็ต้องอาจจะต้องนึกถึงอิงล็อตบ้างสักชื่อหนึ่งอะไรอย่างงี้ละค่ะ
อืมอืม รักษาอืม
น่าจะความเป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราก็เป็นแบบ
ก็เป็นเรานี่แหละค่ะ
เป็นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะหน้ากล้องหลังกล้องอะไรเงี้ยก็ทำอาจจะมันอาจจะรับรู้ได้ถึงความจริงใจมั้งคะบางคนก็แฟนคลับเขาชอบความเรียวความอะไรที่ที่เป็นอิงล็อตแหละใช่แล้วก็อีกอย่างอาจจะเป็นคู่แรกๆเลยที่แบบเอ่อมีคู่ จี แอล ที่เป็นนางงามด้วยมันก็เลยอาจจะเหมือนแบบเป็นภาพจำของเขาไปอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็หลายๆคนก็รู้หลักรู้จักเราก่อนที่จะมีซีรีส์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
การไปที่นู่นเองมันทำให้เราได้รับโอกาสยังไงบ้างอะ
โอกาสเหรอคะก็อืมมันก็ทำให้หลายๆประเทศที่เขารอคอยอย่างเงี้ยมีติดต่อเข้ามาว่าเหมือนแบบทางฝั่งยุโรปทางฝั่งลาตินก็อาจจะยังมีอีกหลายที่ที่ติดต่อเข้ามาว่าอยากให้เราไปแฟนมีตที่นู่นเหมือนบราซิลเม็กซิโกก็รอเรามาเกือบสามปีกว่าเราจะได้ไปก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
โอกาส
เวลาไปเสิร์ฟแต่ละที่นี่เราต้องหาเนื้อหาความเป็นวัฒนธรรมเขาแบบไปเปลี่ยนแบบการแสดงหรืออะไรที่นำเสนอด้วยไหมคะ
มีมีด้วยค่ะ
มีเรื่องเพลงเรื่องชุดแล้วก็อาจจะมีคำศัพท์ทักทายเล็กๆน้อยๆแต่ละประเทศประเทศนั้นแต่หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของเพลงมากกว่าที่แบบช่วงแฟนมีตเราจะเสิร์ฟแบบวัฒนธรรมบ้านเขาเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
ไปหลายที่แล้วยังคงมีที่ที่รู้สึกว่ายังอยากที่จะลองไปอีกไหมคะสักครั้งหนึ่งในฐานะ
ที่ยังไม่เคยไปเหรอคะ
ที่ยังไม่เคยไปเหรอคะโอ้ยากจัง
อะฮะ
จริงๆก็เยอะจริงๆหนูอยากไปอยากลองไปจีนสักครั้งหนึ่ง
อ่ายังไม่เคยไปจีนเหรอคะ
ยังไม่เคยค่ะยัง
ยังไม่เคยไปจีน
อ๋อเหรอ
ไม่เคย อะไรนะคะ
เป็นจีนไปจีนนี่คือแบบว่าด้วยความที่แบบว่าหลายหลายคู่เหมือนกันไปที่นู่นแต่ต้องแยกด้วยความแบบ
ไปจีน อืม
สิทธิบางอย่างของเขาไม่เท่าเราอะไรเงี้ยอันนี้เราเราพอจะทราบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะทราบค่ะ
ถ้าทราบค่ะทราบ
แต่
ทราบ
ทราบ
แฟนคลับจีนเป็นยังไงบ้างคะจริงๆเราสืบมาในหวยปออะไรเงี้ย
แฟนคลับจีนเรามีประมาณห้าสิบคนได้
เอาดี
เอาเอาจริงๆอิงลอดอะไม่
แต่เขาแต่แต่
nature อิงลอดเนี่ยจะอาจจะไม่ได้ถูกใจแม่จีนแต่ว่าถามว่ามีไหมเราเรามีแม่จีนที่แบบว่าไม่ว่าจะมีอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่เขาจะบินมาหาเราเขาจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องบินไปหาฉันหรอกเดี๋ยวฉันบินมาหาเธอเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็น
อืม
feel แบบเป็นเหมือนครอบครัวจีนน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตมีโอกาสที่ได้บินไปเราได้เจอแฟนคลับจีนที่มากขึ้นก็ยินดีค่ะยินดี
ๆเออทำไมเราเจาะตลาดจีนยากจังเรารู้สึกแบบทำไมนะบางครั้งมีไหม
หนูว่ามันอาจจะด้วยตัวตัวแนวด้วยอะค่ะแนวทางแล้วก็เรื่องของซีรีส์ด้วยที่เขาอาจจะยังไม่เคยได้ชมผลงานของเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าช่องทางแต่ละช่องทางซีรีส์ของเรามันก็ส่วนมากก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ในแอป
อืม
อืมอืมอืม
ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยยังไม่ได้อยู่ในช่อง
อ่า
member
ทางสาธารณะซึ่งก็
สองร้อยบาท
เดี๋ยวมีเรื่องต่อๆไปที่จะน่าจะเปิดกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราก็คือไม่ได้เป็นการคาดหวังแบบกดดันว่าเราจะต้องมีแม่จีนนะอะไรเงี้ยแต่คือแค่เราเห็นเหมือนแบบเวลาทุกครั้งที่จัดอีเวนต์จะมีแฟนคลับจีนมาหาเรา
อ่า
แบบเอาเงินมาให้มั่งเอาของขวัญมาให้มั่งก็คืออยากจะมีสักครั้งหนึ่งที่เราเหมือนเหมือนที่บราซิลอะค่ะเราอยากจะไปหาเขาบ้างอะไรเงี้ย
เผื่อเผื่อเรื่องเผื่อเรื่องนี้จะพาไปได้ค่ะเพราะมีหลายคู่ไปเป็นไปเป็นกลุ่มไปเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าไปจีน อ๋อ
ใช่
อย่างอยากไป fan meet เมื่อที่ไปลาตินนี้มีเวลาไปเที่ยวบ้างไหมคะเพราะว่าไป
ถ้าลาตินน่าจะไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าได้เที่ยวจริงๆก็เป็น
ก็คือไป
คิวก็คือแน่นเลยใช่ไหม
ยุโรป ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค
อ่ะอิงฟ้าชาลอตแต่บางทีมันก็แบบแบบว่าคู่เราเหมือนแบบห่างห่างกันอะไรอย่างเนี้ยไปจนเมื่อวานบอสก็บอกว่าเป็นแบบคู่ผีผลักอะไรบางทีก็มีแบบบ้างแบบไม่เข้าใจเป็นผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันมันก็มีบางครั้งอะไรเงี้ย
บอสเหรอ
เออใช่บอสบอยเออมาสัมภาษณ์มา
อ่าเมื่อวานบอสสัมภาษณ์มาแบบนี้ อ่า
ก็จริง <laughs>
เออ
เอา
ก็จริง
ก็ก็ก็จริง
ก็หมายถึงว่าก็อาจจะเป็นจุดขายที่ทำให้แฟนคลับเขาเห็นถึงความเรียวอ่ะก็คือเวลาที่อ่ะปกติ
เออ
อาจจะเหมือนแบบถ้าสมมติเวลา เอ่อหนึ่งสองสามสี่เวลาอยู่หน้ากล้องอาจจะต้องคุยกันอะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าสมมติว่ามันมีจุดที่เรารู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะคุยก็ก็ยังไม่คุย
ก็ไม่ พี่พี่ก็เห็นว่าเราก็ตีกันหน้าสื่อไปเลยก็
อืมก็จะเป็น feel นั้น
เออมัน
เป็นก็ปกติหนูว่ามันเป็นปกติของมนุษย์ผู้หญิงที่อ่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้โตมาแบบด้วยกันไม่ได้ถูกแบบว่าซึมซับมาด้วยกันมันเริ่มมาจากการแข่งขันนางงามอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีบ้างที่ไม่ถูกใจลิ้นกับฟันตีกันบ้างแต่สุดท้ายเราก็
เอ้า
คุยกันก็รักกันเออก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบอุ้ยฉันจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยไม่อะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็รักกันดีนะคะ
เราก็รักกัน มีมีการจูนเคลียร์กันไหมว่าจุดไหนที่ฉันแบบ
เออว่ามันเออมัน
มี
ไม่เข้ากับเธอเลย
มีก็บอกว่า
มี
มีการบอกคุยกันไหม
เออแบบ มี
ก็มีบ่อย
บ่อย
<laughs> ก็บ่อย
<laughs> มีมีบ่อย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็บ่อยค่ะก็มีการแบบคุยกันบ้างว่าเหมือนแบบจุดไหนที่ที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่คือหลังๆมันก็ต้องยอมรับว่า เหมือนเวลามันกระชับมากขึ้นที่ที่ที่จะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันหรือได้อยู่ด้วยกันเราก็รู้สึกว่าใช้เวลาที่เหลือให้เต็มที่กับกับสิ่งที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งเรื่องความมืออาชีพหรือว่าการอยู่ด้วยกันถ้าไม่ไม่พอใจเรื่องอะไรก็คือต้องคุยกันเลยจะได้ไม่ต้องแบบ เอ่อให้มันมี moment ที่ที่ก่อนหน้านี้มันมันเคยเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เยอะค่ะเยอะ
ก็เยอะเยอะค่ะเยอะ
ปรับจูนกันบ่อยไหมแบบมันบ่อยขนาดไหน
เออเวลามี
กว่าจะมาเป็นอิงฟ้าชาลอตที่ยังอยู่ตอนเนี้ย
หนูว่าปรับจูนด้วยกันไม่ไม่ได้บ่อยแต่ว่าการทลายกำแพงของแต่ละคนที่มันทำไปเองโดยไม่รู้ตัวมันมันเลยได้ อิงล็อตในเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า ที่ทุกคนได้เห็นกันแบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปเนี่ยแหละค่ะ
มีอะไรที่แบบว่าชาลอตชอบอิงฟ้าอิงฟ้าชอบชาลอตตอนนี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอ
อ๋อ เธอฉันชอบเวอร์ชันแบบสองพันยี่สิบห้าของเธอมากบอกอิงฟ้าหน่อย
คือหนูไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าหนูหนูหนูกล้าเล่นกับเขามากขึ้นโดยที่หนูไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าเขาจะรำคาญหรืออะไรเราไหมบางทีเราก็ไปเกาะแกะเขาซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะไม่กล้าไงแบบเฮ้ยอยากจะกอดก็ไม่กล้ากลัวเอ้ยเขาจะหาว่าเราไม่ให้เกียรติไหมแต่เดี๋ยวนี้คือแบบกอดก็คืออยากกอดก็กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
กอดให้ดูได้ไหมตอนนี้เลยอะ
เออก่อนอย่างเงี้ย
ก็กอดได้ ชอบไหมหนูไม่รู้แต่ก็คือแบบเออมันก็คือสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
เออ
ไปทีนึง
อ๋อขออีกทีได้ไหมยังจับภาพไม่ทัน
มัน มันเหมือนพี่น้องกอดกันอ่ะพี่ <laughs> ประมาณนี้นี่
อ๋อพี่น้องนี่แหละอิงฟ้าแล้วชอบอะไรสองพันยี่สิบห้าชาลอตเนี่ยโอ้
พี่ฟ้าเออชอบไหม moment น้อง
เพราะชอบที่เขาโตขึ้นมีสติมากขึ้นแล้วก็
เออ
สดใสขึ้น
ไม่คิดเยอะ
อ่ะ
อืมไม่ <laughs> หมายถึงว่าไม่คิดเยอะในการที่จะต้องแบบทำอะไรก็แล้วแต่ต้อง
โอเค
อย่างที่บอกบางทีมันเกิดจากความคิดมากคิดไปเองคิดนั่นนี่นู่นซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็อยากให้เขาเป็นเหมือนน้องๆทั่วไปที่สามารถเข้ามาเล่นเข้ามาคุยกันได้อะไรเงี้ยพอทีถ้าคิดเยอะบางทีเราเข้าไม่ถึงว่าแบบเฮ้ยคิดอะไรอยู่หรืออะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเรา
เป็นคนเป็นคนคิดเยอะ
เราแบบไม่ได้ไม่ได้มีเวลามากที่จะแบบมานั่งเคลียร์กันวันนี้บางทีคิวไม่ตรงกันบางทีนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบหนึ่งคือไม่ต้องคิดเยอะสองก็คือพอเริ่มโตขึ้นเขาจะเริ่มคิดได้เองว่าโอเค
ปรับจูนเออ
ว่าเวลาอยู่ด้วยกันหรือเวลาแบบอยู่โดยภาพรวมอะไรเงี้ยมันจะสดใสขึ้นหรือว่ามันจะมีความสนุก
เออ อืม
enjoy มากขึ้นซึ่งว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะน่าจะสัมผัสได้ที่เห็นในปีนี้
อยากให้แซวอยากให้เล่นบ้างเฉยๆประมาณนั้น
เออแล้วอิงฟ้าไม่อยากกอดชาลอตหน่อยหรอ
เออพากอดไหม
เมื่อกี้ชาลอตกอดเราฉ่ำแล้วนะ
เขาชอบ
ห้าสี่สามสอง
ที่ที่ว่าตีกันเขาเขาชอบซึนแบบว่าจะกอดก็ไม่กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรออ้าว พี่น้องกอดกันจริงปะเนี่ย
กอดกัน
ดู
เออ
สาววายปะเนี่ย
ขอขออนุญาตถามอย่างอย่างคู่เรามีความห่างเนี้ยอย่างบอสเอ่ยปากมาพูดเนี้ยเราเคยแบบบอสเรียกเราไปคุยบ้าง
เออ
เรียก
ไหมแบบความ
ปรับ
ไปคุย
ห่าง
ไป
ทัศนคติแบบนี้
ของเราอย่างเงี้ย
ปรับไปปรับคุยกัน
เลย
บอสอาจจะไม่ได้เรียกโดยตรงแต่ว่าจะเป็นทางกรรมการในบริษัทที่เรียกเราเข้าไปบางทีว่าบางทีแบบมันมันเคยมีครั้งหนึ่งที่ไม่มองหน้ากันเลย
เกิน
อืม
อ่าใช่
มาคูเลยเรา
มาครุเลยล่ะก็ได้มีการเรียกเข้าไปว่าเหมือนแบบสาเหตุมันเกิดจากอะไรก็เลยได้มีโอกาสได้พูดความคิดของแต่ละคนแชร์กันอะไรเงี้ยพอถึงจุดตรงนั้นก็มันเหมือนมันต้องยอมลดกันคนละห้าสิบห้าสิบ
อืม อ่า
แล้วก็รับฟังกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆด้วยการที่เราต้องปรับจูนกันเรื่อยๆเพราะอะไรบ้างเพราะแฟนคลับหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็มีผลนะแฟนคลับก็มีผลอย่างบางทีเหมือนแบบอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้กันเพราะ
อ่า
อืมอืมเวลาเขาตีกันอะไรอย่างเงี้ย
จะชอบมี เอ่อก็มีก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็มาจากทางพวกเราด้วยหนึ่งบางทีอย่างที่บอกไปคิดไปเอง
อืม
คิดเยอะนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ส่วนตัวยอมรับเลยว่าเป็นเป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดแบบกลัวกลัวด้วยค่ะกลัวจะไม่พอใจกลัวจะไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยจนมันอาจจะทำให้บรรยากาศมันไม่ไม่น่าแบบมาคุไม่น่าไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังๆก็ก็เริ่มดีดีขึ้นค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ก็แยกกันไม่ได้คู่เราก็คือพากันจับคู่กัน้พากันรวยอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ พากันปังนะ
เออพากันปังพากันรวย
ก็ไม่ไม่เป็นก็ยังอยู่อิงหลอดนี่แหละไม่ไม่มีอิงก็มีหลอดไม่มีหลอดก็มีอิงอยู่ก็ยัง
อ๋อ
มันก็ยังมีผลงานกันอยู่
เอาดีๆมีอิงมีหลอดเท่านั้น
เออ
ก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปไหน
โอ้
เอออย่าชงเลิกอยาก
แฟนคลับชอบแต่งฟิกแบบไม่หนูเป็นมะเร็งเอยหนูแบบป่วยหนูอะไรอย่างเงี้ยแบบเศร้าอ่ะอ่ะหนูอ่านนะหนูอ่านหนูอ่านนะไม่ไม่มีหรอกรักกันหวานกันไม่มีอะไรเงี้ย
เอา เอาเหรอ โอ้เห็นคอมเมนต์แบบนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
หนูก็จะพิมพ์ว่าโอ๊ยคำเดียวแบบว่าให้รับรู้ว่าฉันเห็นแล้วนะ
เออ
ไม่เอาขมได้ไหมชีวิตจริงมันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแซวๆเขาไปค่ะ
เออ
โอเคนะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะชาลอตค่
โอเค เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปนะ
เอาคู่กันนะ